คือมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะปุ๊กกี้แชทมาบอกว่าเขาไว้ว่าให้เมื่อเฮือนเนาะทุกคน
ยำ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 
เพิ่นว่าสิเฮ็ด เซอร์ไพรส์พ่อบ่อิหยังนี่แหละเนาะเขาว่าอืมดีใจแล้วทุกคนเอ้ย
เขาสิเอาใส่นี่เด้อ
เงินนี่ก็ สิรักษาไว้เด้อนี่ เราอั่นสิรักษาไว้แบบว่า เอาไปให้เราไปปัวนะ
เออจะเก็บไว้ให้แหละ กินเขา
อ้าว มันหยังล่ะคือว่าเป็นจังซี่ เขาเรื่องไรอันนี้
เขา ยี่
โอ้
นี่เนาะ เสน่ห์ชูงมันจะเนาะ
สเนสเคสเนสขี
อีนี่เป็นคนเสน่ห์ เป็นคนเสน่ห์เป็นคนรวยพี่ไพ่ไพ่กับยังกู
น่ะ สบายดีสบายดีทุกคนเนาะสบายดีพี่น้องปองไป เบิดสุขุสุคน
สบายดี
สบายดีอีบอบบี้บูดู
อีกแล้ว
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สองบ่าวคำไว ก็คือเนาะเมื่อนี้ได้ <coughs> มีข่าวดีบ่หรือว่าแนวใดเนาะปุกกี้โทรมาบอกว่ามาหาแหน่ว่า สิเฮ็ดผูกแขนพ่อว่าซั่นนะ เฮาก็เลยพาสมาชิกพรรคไปนำพุ <laughs> เต็มรถ เอ้า คือหน้าบูดแท้ สองแม่ลูก แม่เครียดยังคือหน้าบูดแท้ บ่
อ่ะยำยำยำ อ่า
คือมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ ปุกกี้แชทมาบอกว่าเขาไว้ว่าให้เมื่อเฮือนเนาะทุกคนเพิ่นว่าสิเฮ็ด
ยำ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 
เซอร์ไพรส์พ่อบ่อิหยังนี่แหละเนาะเขาไว้ก็บ่ฮู้
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ไปเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อ
แจ๊บทองแค่นั้น
มื้อนี้ก็ เป็นยุ่งๆอยู่เนาะทุกคนเนาะเกี่ยมกะเกี่ยมบัตรสอกบัตรเชิญนั่นนี่
เฮ็ดหยัง
เพื่อสิเฮ็ด งาน ผูกแขนให้แอนนี่นี่แหละเนาะทุกคน
เลย
วันที่เจ็ดนี่แหละเนาะ สิเฮ็ดงานก็เลยว่าพากัน กาเกี่ยมจดชื่อจดเสียง เฮ็ดบัตรเชิญนะทุกคน นี่ก็จักมือได้สิได้เมื่อซื้อเครื่องเกี่ยมเครื่องเนาะ
หานอนบัดนี้หานอน
เพราะว่าเฮ็ดกะงานกะเฮ็ดงานใหญ่เติบหั้นนะ
แม่ก็หาอีกลูกก็หาอีก
แม่ก็หาลูกก็หาแม่ก็อยากนอนลูกก็อยากนอนนำกันนะ
กะเกี่ยมอาหารการกินเนาะเบิ่ง
นอนดีกว่า อีว่าว่าอุ้มร้านใส่กระทงแหละเนาะ
แม่คอกแม่ครัว ให้เขาจักสิให้เขาเฮ็ดหยังกินเนาะของกินของอยากกะ
หัวชีด
บ่สิ
ต้มจืดแกงเผ็ด เขา
เผ็ดต้มแกงอิหยังนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ โอ้คนคือหลายแต่มันมาซะ
ยังเครื่องยัง
เครื่องข่อยอันนี้ ตอนนี้เราก็สิพาแอนนี่ไปหาปู่เพิ่น โอ้ยหน้าดำแท้ หน้าบูดพร้อม
บอกให้มันเห็นไหม
เจอกันอยู่บ้านเฮาพุ่นแหละเด้อทุกคน
โอ้ยจะไปอยากเขากอกมาดู จะไปอยากเขากอกมาลี
โย่ โอเค เฮ็ดหยัง
ผูกแขนแขนพี่น้องผูกแขน
ตอน ตอนนี้ปุ๊กกี้เพิ่นว่าโทรหาอ้ายมาแต่แต่เช้าๆเพิ่นว่ามาเซอร์ไพรส์พ่อแหน่จักเซอร์ไพรส์เรื่องหยังอ้ายก็บ่รู้เนาะสิผูกแขนเลาบ่นี่
แม่น เตรียมแผน
อ๋อสิผูกแขนเลาผูกแขนเนาะเพราะว่า
ผูกแขนเรา
เพิ่นก็ย่างได้หน่อยหนึ่งแล้วเนาะแต่ขามาแต่อันนั้นก็
แม่นลุกได้ลุกได้
ไปกวดก็
เพราะว่า
เว้าเลาก็เบิ่งในคลิปคือเก่า
เออแล้วก็เบิ่งก็เปลี่ยนยาเขาเมายา
เออเปลี่ยนยาใหม่เนาะทุกคนเนาะเว้าแรงบ่ได้ย้านเพิ่นได้ยินเพราะว่า
เพิ่นอยู่เนาะ
เพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้านพู้นเนาะเรามา แม่นหยังล่ะสิเอาเซอร์ไพรส์เลา
เซอร์ไพรส์
แม่นหยัง
ข่าวดีแล้วค่ะจะสิขึ้นชื่อคลิปคือคือเก่า
เออบ่รู้ดอกสิเฮ็ดให้เซอร์ไพรส์
ก็คือนี่
โอ
เงินอีกแล้ว
้ ได้มาไสนี่
ถึกเลข
บ่ เอ้ากูคือบ่รู้บ่ได้รู้เดะนี่ทุกคนคำว่าบ่ได้รู้เดะนี่ปุ๊กกี้ว่ามาว่ามาเซอร์ไพรส์พ่อเอาเงินมาแต่ไสจะว่าหลวงหลาย
ถึกเลขแล้วเฮ้ย <laughs> หยอกหยอกก็คือว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอยู่ ฝรั่งเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นคนลาวเพิ่นไปอยู่ฝรั่งประเทศฝรั่งนะเพิ่นก็แบบ
อ๋อ
อีต้นแบบเพิ่นได้อยากฝาก ฝากเงินมาให้กำลังใจอีพ่อนะ
เงินนี่สิ
เงินนี้มันคือสอง
เอาไปพอดีแหล้ว คันว่าพาเลาไปกวดสิพาเลาไปไทย
โอ้ยสิพ่อ
ฮะ
มันไม่โอ้ยฟังเบิ่งหั้นแหละ
เท่าใด
มันถึกสองหมื่นบาทเนาะทุกคนสองหมื่น
โอ้แลกเงินกีบเลย
และเงินกีบเลย
อืม
มันก็ถึกสิบสองล้าน สิบสองล้านปลายนี่แหละเนาะ นี่เฮา
ป๊าดโธ่เนาะทุกคน
แต่ว่าเฮาบ่รู้เฮาสิเซอร์ไพรส์จั่งใดนะ
เลาบ่รู้เด้อนี่เลายิ้มเป้ยเด้อบาดนี้คันเลารู้
เราบ่รู้ เราบ่รู้ แต่ว่า
ก็ พอดีแหละเนาะเพราะว่า
แต่ว่าเราเขาว่าเราจะสงสัยเราเนาะเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดแบบหลอกๆลับๆล่อๆนะทุกคน
บ่บ่ ว่า มาว่าสิเฮ็ดผูกแขนให้เพิ่นหน่อยหนึ่งหั้นนะผู้เกดบอกก็บอกว่าสิผูกแขนให้มื้อนี้
บอกแล้วว่าสิผูกแขนแบบของว่าเพิ่นลุกได้เด้เนาะทุกคนลุกย่างได้แหน่ไปได้แหน่ พอได้ย่างหั้นนะย่างได้เราก็ว่าเออสิผูกเอาขวัญอิหยังซี้นะ
ร้อยเอาก่อนบ่ยังวะ อ่าพ่อเราก็ยิ้มเป้ยเลยทุกคนเนาะ
มานแล้วเนาะ
พอได้เงินรักษาเพิ่นนั่นแหละ
พอได้ไปปัวแม่น
สิเอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ข้อยว่าข้อยสิเอาใส่ติบข้าว
เอาใส่นี่นะนี่ๆๆๆใส่ติบข้าวตัวนี้
บ้า
ฮะ โอ้ติบข้าวตัวนี้ใหญ่โพด
นี่ใส่ตัวนี้เนาะ มีข้าวบ่อยู่ใน
โอ้ใส่ติบข้าวบ่
เออบ่มีข้าว
สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาใส่นี่โลดบ่
นี่ บ่
ใส่นี่มันเราก็สิเห็นแล้ว
ใส่ถุงนี่นะเอาใส่ถุงข้อยสิเอาใส่ถุง
เออใส่ถุงใส่ถุง
สิเอาเงินใส่ถุง
อ่า บ่อยากให้เลารู้นะทุกคน
เดี๋ยวเราย่างมาแตกอีก
บ่อยากให้เลารู้หั้นนะ ให้เลาดีใจหั้นนะแบบว่า พอได้ว่ามีกำลังใจหน่อยหนึ่งหั้นนะได้เงิน
บ่มีไผรู้มีแต่ ข้อยกับแม่แล้วก็เจ้า
อืม เพราะว่า ปุ๊กกี้แชตมาว่ามีเซอร์ไพรส์
แม่น
แม่นหยังเดเซอร์ไพรส์วะ ผูกแขนนี่เซอร์ไพรส์
แต่ก่อน ก่อนอื่นเราก็ขอบใจคนฝากมาให้เราก่อนเด้อขอบใจหลายๆขอ
เออ ขอบใจหลายๆเด้
แม่น
อ
ขอบใจที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราหั้นนะ
อืม
ขอให้อ้ายนั้นได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าขอให้อ้ายมีแต่ความสุขตลอดไปเด้อ
อืม ขอให้ได้มาส่ำนี้ก็กลับไปคืนร้อยเท่าพู้นแหละพันเท่าพู้นแหละ
แม่น แม่น
ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ คำไหวก็ดีใจเนาะ
แม่ไผก็ดีใจแล้วเนาะ
อืม ดีใจแหล้วทุกคนเอ้ย
เราสิเอาใส่นี่เด้อ
เงินนี่ก็ สิรักษาไว้เด้อนี่ เลาอั่นสิรักษาไว้แบบว่าเอาไปให้เลาไปปัวนะ
เออก็เก็บไว้หั้นแหละไปปัวก็รอบหนึ่งก็หลายเติบเด้อ
สุดเลานะ สิบปลายล้านเนาะ
แต่ยาก็สิบวันหั้นล้านปลายเขาให้ได้กินแต่สิบวัน
ยาบ่ แม่นหั้นแหละ
สิบวันล้านปลายบัดนี้สิบวัน
พอได้ซื้อยาอยู่นี่
เออมันถูกเดือนหนึ่งอะถูกห้าล้านห้าล้านปลายแต่ค่ายาได้บ่ได้ไล่ค่าน้ำมันรถน้ำมันอิหยังแต่ค่ายาห้าล้านปลายก็คือเราสิเอาเงินใส่นี่เนาะทุกคน
ไปติแหละ
เราสิให้เพิ่นกินข้าว
อืม
เดี๋ยวไปเอาปลาก่อน
<laughs> อาหารเพิ่นบ่ โอ้ ไว้ในตู้ลึกลับ ย้านแมวกินบ่
แมวสิกินนี่เนาะปลาก็กินบ่ได้เด้อค่ะเพิ่นหั้นเบื่อแล้วว่ะหรือกินหลายกินแต่ปลาอิหยังก็กินแต่ปลาเอาใส่นี่เนาะ
โอ้ กินแต่ปลา เออ
ใส่ไปซี่เนาะ
ใส่ในคันเลยก็ได้
ใส่นะคะเนาะ
นี่นะนี่
โอ้ไปเราจะให้เพิ่นกินข้าว
ติบข้าวตัวนี้เด้ บ่ไปดอกเนาะ
มาดอก
ไปไปเบิ่งเด้อทุกคนพ่อเราสิเฮ็ดสีหน้าสีตาจั่งใด เพราะว่าเพิ่นว่ากี้ไปเอาข้าวให้พ่อกินแหน่เพิ่นว่า จุกรูใส่แหละอันนี้กับ
ใช่เลยผูกแขนผูกแขนค่ะกินข้าวค่ะพอกินแล้วว่าข้าวมาดิทำไมอยากกินข้าว
นอนเซย
ใช่ ลูกเกินพอกินข้าวกินข้าว
อิหยังล่ะของกิน
สามโตปลาสามโตเหล็กปลารักสามสื่อแล้วเด้อพี่น้อง
ปลาแล้วครับ
ฮะ
คลำซะบ่ปะ
บ่ปลาแล้วกินปลาแต่ปลาอย่างไรสินค้าเราก็กินบ่ได้
ใช่แหละเด็กๆเอิญมาผูกแขน
ใช่แหละใช่แหละมาผูกแขนพอนะ
มาตีผูกแขน
โอ้ยหาเฮาเซย
เอิญอันนี้มาผูกมาตี
นี่เนาะ
ทางนั้นก็หาเราอันนี้ทางนั้นก็หาเฮา
ปลาหยัง
ปลาคล่ำเจ้าปลา
อาหารคนไข้เนาะทุกคนเนาะ
กินได้แต่ปลา
กินข้าวกินข้าวเหนียวมื้อนี้ข้าวหุงข้าวหุงบูด ข้าวหุงบูดแล้วบ่แม่
เขาเขาให้กินบ่ข้าวเหนียว
กินกับบ่อย่างไรปานใดได้แต่ว่ากินได้กินน้ำกะไปกินกับหูนั้นก็เมื่อย
คือบ่
แล้วบ่บ่มี
มาคือบ่เอาข้าวหุงมา
อันนั้นบ่มีธาตุน้ำตาลก็เบิดอะดิ
กินข้าวเหนียวมันข้าวหุงจะกินบ่หากว่ามันบ่กินมันเละ
มันบูดเลยเขาไม่กินคำหนึ่งก็ยังผิด
กินเด้อนะเปิดเปิดกินแต่ตอนยังกินแต่ตอน
ครับเดียวแล้ว
กินเขา
แม่นจะเป็นไง
มันยังล่ะคือว่าเป็นจังซี่เขาเรื่องไรอันนี้
เขายี่
โอ้
ช่างมัน
ทำไมแอบใหญ่เลย
สิได้กินได้เขาแล้วนี่กินบ่ลงแล้วมันดีใจแห้งได้นี่มันยังนี่
เพิ่นไผ
บ่
เงินเงิน
โอ้
เงินเงินเมื่อกี้ถึงเละ
ลูกสาวจะถึงเลขได้อหั่น
จะโฮมในไลฟ์บัดนี้สิบ่
บ่แม่นเงิน เอฟ ซี เบิ่นฝากมาให้ปัวเจ้าให้กำลังใจเจ้า
โอ้
โอ้เราอยู่ใช้เอฟ
โอ้
ซี จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นอยู่ฝรั่งเนาะเพิ่นเป็นคนลาวไปอยู่ประเทศฝรั่ง
บ่แม่นใบสามพันได้นี่ใบห้าสิบพันพุ่นนั้นนี่มันเป็น
สิบปลายล้านได้อหั่นเด้อ
จนสั่นจนสั่นจนสั่นว่ะจนสั่นได้เห็นเงินจนสั่นสองหมื่นบาทเด้อเพิ่นฝากมาให้เด้อ
โอ้โหหลายเลยนี่
โอ้
สิบปลายล้านสิบสองล้าน
ขอบใจคนที่ได้เงินบัตรนี้ก็ได้
ว้าย มันดีใจบ่ทันได้จักขอบใจได้นี่ว่าเนี่ยว่ากินข้าวเว้ย
ตื่นเต้นแฮง
ลุกได้แล้วเนาะใครแน่เลยโอ้ย
อืม ที่ว่าเงินเจ้ากี่โหมไหมติ
คิดว่าเซอร์ไพรส์บ่
อืม
เพิ่นฝากมาให้อันบ่ไปรักษาบ่หรือว่าแนวใดขอบใจเด้อขอบใจหลายๆ
แม่นเพิ่นฝากมาให้ให้เฮาเห็นผู้ผู้แค้นให้พ่อ
อืม
แล้วก็ก็เฮาก็เอาไปรักษาแหละเอาไปรักษาเพิ่นแม่นเอาไปปัว
บ่แม่นผู้อันนั้นบ่ผู้ให้ผู้ให้ล้านหนึ่งตะกี้หั้นบ่
ผู้เก่า เออผู้เก่านั่นแหละให้เพิ่น
อ๋อเพิ่นใจดีอีหลีเนาะ
ให้เฮา
อวยพรให้เพิ่นแหน่ติว่า
อวยพรให้เพิ่นแหน่
แนวใดก็พอขอบอกขอบใจเด้อบุญบารมีครั้งนี้นี่มันสุดซึ้งที่สุดเลยพ่อก็บ่เคยรับเงินรับคำลวงหลายปานนี้จากอันนั้น
อืม
เอฟ ซี คนอื่นก็ได้แนวใดก็ฝากเบิ่งแยงปุกกี้กับคำไหวแหน่เด้อพ่อก็บ่สำบาย
ซื้อเราจังไดแหละ
สนับสนุน เบิ่งแหน่เพิ่นก็ชื่อผู้เก่าหั้นแต่ว่าพ่อ
เพิ่นให้เพิ่นให้ออกบอกชื่ออยู่บ่แหละ เพิ่นมาบอกชื่อแล้วเนาะ
เอาบอกชื่อบอก
ขอบใจหลายๆเด้อจักสิขอบใจแล้วเนาะ
อืมแนวใดก็ให้เพิ่นหั้งมีเงินทองมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำรวยกว่าเก่าหั้นแหละ
อยู่ฝรั่งบ่หรืออยู่
อยู่ฝรั่ง
อเมริกาบ่
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
อยู่ประเทศฝรั่ง อวยพรจนหล่นเลยตบมือชมเชย
เอาเข้าใจบ่
น้ำตา
อ้าวขอบใจเด้
ออกตบมือ
น้ำตาสิออกแล้วพ่อนี่
อ
อ่า
เป็นยังคือน้ำตาออกดีใจหลาย
ดีใจหลายดีใจหลาย
รู้สึก
บ่มีบ่เคยมีคนให้
อืม
บ่กินก็ได้ที่สันเขาดีได้เงินแล้วเอาไปไว้
น้อได้มั้ย
เอาข้าวมาให้กินไว้เอาไปเอาติ๊บข้าวไว้มาให้
เอาเขามาให้กินแน่
ได้ก็
ได้เงิน
ติบเขา
อ่ะผูกแขนนะ
นะเฮาก็สิผูกแขนเพิ่น
เขา ติบเขาอยู่ใน
แล้วอันนี้ก็นาไข่เนาะ
ผูกแขนแม่แล้วไหม
ผูกแขน
ผูกแขนเด้อเฮ็ดผูกแขนนี่นี่
เพิ่น โอ้ฝากมาว่าให้มาผูกแขนให้พ่อบ่แล้วก็อ๋อ
ผูกแขนหน่อย แม่นแล้วก็ผูกแขนหน่อย
เขาไว้ก็บ่ฮู้เนาะทุกคนว่ามาว่า มาผูกแขนให้พ่อเด้อ
เอาอวยพรให้ลุงไส้เศร้าพญาท่านแหละลุงไส้เรา
เอาเลยกะ
กำลังลุกได้กำลังลุกได้ใคร
เป็นหยังจะก็อวยพรให้เรา
กำลังลุกได้เนาะ
ลุกได้ย่างได้หน่อยหนึ่ง
ผูกแขนเบื้อง เบื้องหยังเบื้องขวา
มาแต่โรงหมอก็
ได้ได้
เบื้องซ้ายแล้วบอก
แต่สองสามวัน แต่นอนจมเลย คำไหวพาไปก็ได้
ผูกเบื้องซ้ายขวามันมาผูกเบื้องขวาควรอยู่ผูกเบื้องขวาแล้วผูกเบื้องขวา
เฮาปากเฮาเอื้อนเอาก็ได้
ผูกลายตีน
อ้าวแล้วร้านไปใช้เบิดเลยร้านร้านมาผูกแขนได้บัดนี้
เอาเขามาใช้มือครับมันก็จะ
ดู
ตา
นี่อยู่เห็นมาสิดิ
กอมลุก
สดีกำลูก
ก่อนลูกตายซ้ำแต่วนแล้วมันนอนแล้วลูก
เออนอนแล้ว เออสะดีนอน
แม่ก็นอน
มา
เอาให้ลูกสาวเพิกผูกแขนให้พ่อก่อน
ผูกแขน ผูกคอต่อแขนเมืองไหนใส่เบื้องขวา
นั่นแหละ
ผมใส่คนมา
อันนี้เนาะ
เรื่องครัว
ผมพกตัวใดก็ได้ จะเออ
มาเด้อควันอีพอเศร้าเจ็บเศร้าไข้ อยู่ดีมีแห้ง
ให้ขนาดดู
หายพยาธิโรคา มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตผาวหายผาวเศร้าผาว ไปเที่ยว
เที่ยว
อยากไปเที่ยวเด้เพิ่นอยากไปเที่ยวเด้แต่ว่าเพิ่นนั่ง
สิพาพ่อไปเที่ยวบ่
อืมต้องไป
รถรถบ่ได้
เที่ยวไสล่ะ
ต้องไปบ่ได้ดอก
บ่ฮู้
นี่ นี่ นี่นี่
เออคนไอ้ใส่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อหายพยาธิดูค่ะเด้อ ขอให้เศร้าพยาธิเด้อขอให้เศร้า
เฮ็ดจังซี่ติเฮ้ย เอ
โอ
พยาธิที่มีขอ
้
เออไม่ถือ
ให้หายไปเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อไอ้ใส่เด้อ
ยิ้มเปื่อยเลยเด้ได้จับเงินก้อนใหญ่
เศร้าเด้อ
ฮะ
สิบล้าน
บ่ได้ไปดินไป
สิบ
มา
เที่ยวมีความสุข
ปลายล้าน
หายตัวนี้หายตัวนี้เขามาเด้อควรแต่ใส่เลย
บ้าอีดาวมาซิ ซีซีกันอะไรไม่
เออ อายุดีมีแห้งให้เศร้าได้
มาอ้ายถ้าอ้ายมัดให้ก่อนพวกเจ้ามาถือกล่อง
พญาโรคข้าให้วิทย์ไปในมื้อนี้วัน
น้อง
ไปนะสลัง
นี้เด้
ลิงไปถือ
ไปเดียว
อ
กล่อง
ให้สลิงถ้าถือ
ไปดิ้งไปสนะ
ในช่วงไรเศร้าได้เงินคำเขาก็
จะน้อย จังมัด
โอ้มันจะได้ใส่ข้าวไปเป่าเลย
ให้แหล้วเนาะ
แกะมัน
ขอบใจเขาเด้ออายุมันคนยืนเกินข้องทานแล้วเอา
โอ ยทุกคนเอ้ย
ไม่เกินหายแล้วแม่น้องเกิด
มื้ออื่นนี่ลูกแล่นได้เลย
มื้อนี้ก็ ถือว่าดีใจเนาะทุกคนเนาะคำไว้ก็ดีใจเนาะตื่นตันแฮงเนาะแบบ
คุกไหมล่ะ
สามสิบ
บ่คิดดอกว่า
ให้ลุงใส่
เอายังไง
สิมีคนฝากเงินมาให้จังซี่นะเอาไว้ต้องขอบใจหลายๆเด้อขอบใจ
มาไปเด้อ เอออวยพร
อีหยังสี่สิบ
ช่วงเศร้า
เออ
ผู้เพิ่นฝากมาหั้นแหล้วเนาะผู้เพิ่นฝากตอนนั้นบ่
เออให้ลุงใส่เศร้าพยาธิ
แม่นผู้เก่า
เอ
โอ้
ผู้ที่เสื้อไฟเฮา
อ ไปเอิ้นไอ้ไว้ไปเอิ้นไอ้ไว้มาอันนั้น
วันนี้ น้องชายติเพิ่นน้องชาย
ผูกแขนให้ลุงใส่แต่จะเขา
น้องชาย
จะไป
เออ
หาไปไอ้ไว้
พักอยู่ห่าง
ขอบใจ
ไปลูกเด้อ
กัน
เด้อน้องชายเพิ่นฝากมาให้ตอนนั้นเนาะตอนนั้นมาเซอร์ไพรส์กันนี่เซอร์ไพรส์อีกเนาะ อันนี้คำว่าก็บ่ฮู้เนาะเห็นปุกกี้จันแชทมาว่า มาหาแน่ว่าสิเฮ็ดผูกแขนให้พ่อว่ามีเซอร์ไพรส์บ่บอกอีกได้ว่าเฮ็ดหยังแต่ถ้าว่าเอาเงินมาให้พ่ออ้าวขอบใจเด้อพ่อเด้อเมื่อก่อนมานี่พ่อเอ้ย
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
บ่แม่น
ไม่ใช่นะ
ฮะ
สุขดีเนาะมีคนซอย
อ้าวหายกว่านี้ดีกว่าเขาเด้อคนพ่อเด้อ เจ้าเศร้าเจ็บเศร้าไข้วิทยาโรคาได้
มาดิ
นี่
อืมสวัสดีมาผูกเองเออจับดีๆ
แข็งแห้งไวๆเนาะ
จับดีๆ
ไว้
ให้เฮ็ดปลอกปอกแปะจังซี่ได้ให้ไปเล่นลาไปการได้คือเขาเนี่ย
จับดีๆเด้อถ้ามันบ่เห็นเบิดนะมันก็บ่
ฮะบ่มีหยังหลายเนาะคำอวยพร
เอาขอบใจเด้อ
สวัสดี
ทั้งเต่าก็ได้เอา
ใครว่าจักสิหวาน
เอาสวัสดีผูกบ่เอาเอา
อวยพรให้ แนวใดอยากให้ลุงใช้เศร้าก็อวยเท่าแหละเว้าเว้ามาคืออยากให้เศร้า
หลายเกินนะสองเซนก็พอผูก
เส้นเดียวพอแล้ว
สี่เซน
สาม
สองเซนเอาสองเซน
สองเดือนก็ได้
เออสีขาวกับสีน่ะเออสองเซนก็ได้
คิวลานสาวบัดนี้ใส่อาคำใบเด้
ให้เด้อให้ลุงใส่
ทำไมยังไงลูก
เศร้า เศร้า
เศร้าพญา
ทำไมอยากเลย
เศร้าพญา
เศร้าไว
เออ
เศร้าไว
ๆให้มันหายไปน้ำปีเก่านี่ปีใหม่มากก็มีแต่ชีวิตใหม่
สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงเออ
ๆให้ พญาจะหายไปนำปีเก่าให้
อืม
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงให้
ปีใหม่ก็ให้
ให้มาลิ้นปีใหม่นำลูกนำหลาน
อืมให้พาไปขี่สไลเดอร์
ให้ <laughs> ให้พาไปอาคำติดแล้ว
ให้พาไปแฟนซิมา
จ้าเอามาจ้า
ยัง
ทำ
ๆพันได้
อาคำใบแล้วเนาะ
ทำทำทำไปจังนั้นขึ้นมา
ไปเปลี่ยน
มากินกินกินข้าวก่อน ว่ากินข้าวว่าเอาติ๊บข้าวเงินมาให้ว่ะ เนาะมันก็ดีใจแหล้วเนาะ
กินได้แล้วว่าข้าวเหนียว
หรือว่าบ่หรือว่าบ่อยากเข้า
กิน
กิน กินพอมีแรง
ได้เงินแล้วบ่อยากเข้าบ่แม่นบ่
กินพอมีแรงกินยานี่แหละ
แล้วยังอันนั้นพิงเสืออยู่
<laughs> ยาก็
หายอยู่
ยาตัวนั้นก็ ให้เพิ่นเซากินแล้วนะตัวหลายๆเม็ดนะทุกคนเนาะ
เด้ยากล้องละล้าน
ยาแบบใหม่มาอีกเนาะ
อืมนี่
กล่องหนึ่งล้านห้าสิบพัน
ไปกวดไปกวดอยู่คลินิกเนาะบางเมื่อวานมาซื้อนี่มาแต่โรงหมอเมื่อวานมาซื้อนี่
นี่เด้ มื้อหนึ่งนี่เบิดสามช่องเขาให้กิน
ยานี่เนาะ ไปให้กินยานี่ ท่านหมอเพิ่นก็บอกว่ามารักษาอยู่บ้านสิแหละ ก็คอยรักษาไปหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ
จับดี
อ่ากินข้าวกินข้าว
เออ
ยังอาคำใบท่านในภู
สาวลูกชายแล้วพอได้เบิ่งได้แยง
อืม
จะนายกับคอยละหลายเงินเลย
จังไหน
เดี๋ยวจะไปหา
ให้หลานสาว
เงินล้านบ่
ยังเจ้า
เบิ่ง
เงินล้านบ่สิ
จะ
สิเอาไป
หาให้
ได้เงินล้านหาให้
เฮ็ดหยังรักษารักษาไว้เด้อเด้อบัด
เขาจะไปเขาจะไปเมืองไทย
ข้อยยังสิพาเจ้าไป ไทยอยู่
นะผูกแขนลุงใส่มาไหม มามามาเมียตะวัน
นี่ตัว มันมีเสียหักเลย
พาเพิ่น
ตามที่ ตามที่ชอบว่ามันเศร้าแล้ว
เมือไทยพู้นแหล้วเนาะคันว่าเพิ่น
เขามีแฟนใหม่
อันนี้ก็
ขายมันแล้วจังมา
มูจูเพิ่นมันก็ว่า
ขายมันพุ่นแหล้วสิได้เมื่อไทยเมื่อ
อืม
ขอบใจหลายๆเด้อน้องชายเด้อ อ้ายขอบใจหลายๆบ่มีคำสิเว้าเนาะ
อืม อ่ะพอได้เนาะ
อืม
ก็มันก็สุขดีแล้วเนาะ
พอได้ซอยพอได้แก่
อืม
ทุกอย่างเขาซื้อได้เป็นด่านบัดนี้ถ้าเราบ่มีเด้
ขอบใจที่คนใจบุญเนาะคนใจบุญเนาะ
อ่ะ
อืมให้แม่ขอบใจนะแม่
เออคัน
อืม
คันว่าบ่มีวาสนาก็บ่ได้แล้วก็เราคันเราบ่ใจบุญก็ก็บ่ได้อีกเนาะ
อืม อืมพอได้ซอย
อืม
เออพอได้ซอยเพราะว่าไปโรงหมอเที่ยวหนึ่งก็เบิด
พวกเรา
สามสี่ ล้าน ก็เบิดเป็นร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญแล้วก็ไปเทียบใส่ทางนั้นก็ได้เนาะ
เที่ยวหนึ่งเนาะ
อืม สองร้อยเหรียญอ่ะตัวอย่างเขาเบิดเที่ยวสามล้าน
อืม
สี่ล้านเนาะสองร้อยเหรียญเขา
อืม
เออแล้วเขายาก
แม่หนึ่งมาผูกแขนลุงไส้หนึ่ง
ข้อยก็อยากคือกันเนี่ย
เลยมาผูกแขนลุงไส้อวยพรลุงไส้ไว้ลูกไว้
อ่ะกินข้าวกินข้าว
อืมอืม
มาอวยพรลุงไส้
กินแม่สลินอยาก
เอาพรในลูกไป
ผูกเลยลูกชายกกมาผูกเนาะทุกคนเนาะ ใส่น้องสาวหล่าใส่เงินสิบล้านมึงคือไปใส่หยังนี่
ใส่ได้ใส่กันกับน้องสาวหลา
ผูกให้ลุงใส่เด้อ
เป็นยังไงเนาะ ใส่แหงใส่ได้แต่
เออบ่มีเงินก็ผูกอวยพรอวยพรลุงใส่ไผก็อวยพรลุงใส่คันซั่นลุงใส่เราบ่ได้พาไปเที่ยวเด้อเด้อผู้ใดบ่อวยพรลุงใส่
สองเซนลูกสองเซน
อวยพรลุงใส่แล้วลุงใส่แข็งแรงแล้วเราก็พาไปเที่ยวเด้
ถามหาคำใบว่ามีแต่คำไวเบิ่งพ่อว่าคำใบไปไสคือบ่เบิ่ง
อเจ้าได้เจ้าไปเที่ยวลุงใส่บ่
เขาว่าคำใบก็เบิ่งคือ
ไปเที่ยวบ่
คำใบคำ
กันเนาะ
บ่ไป
ใบฮะ
แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิป
เที่ยว คันผู้ใดบ่ไปเที่ยวต้องอวยพรให้ลุงใส่แม่นบ่
คำใบหาเงินเพื่อปัวพอเนาะเพราะว่า
เอาเด้อพอได้ดีแหงเด้อ
บ่เห็นบ่สู่เห็นเพราะว่าเพิ่นไปหาเงินเด้
อืม
หาเงินพอได้ได้นำเพิ่นได้พี่น้อง
เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าบ่เห็นคำใบเห็นแต่คำไหวว่าเพราะว่าคำไหวมีแต่มาถ่ายคลิปนะทุกคนบ่ได้สู้อยู่กับพ่อดอก
ไปแข็ง ไปกวดกัน
ก็อยู่อยู่เนาะพาไปกวดนั่น
เงินคำไว้กับคำใบออกใส่กัน
เด้อันนี้ผูกแขนให้กู
ไปส่ง เออเว้ยคุกกี้ บัดไปส่งคำไว้มีแต่ไปคำไว้ขับรถไปส่งอ้ายก็อยู่เฮือน
มามามาผูกแขนอันนี้
เอาไหมเอาหน่อย
อ่า
เงิน
ให้ให้อันนี้อันนี้มาผูกแขนปูเนี่ย
ใส่ ใส่ข้าวพยาเด้อ
เบบีผู้แขนปูสิเบบี
ลงมาของแม่ เดี๋ยว
เอาเงินใส่ในตี้อ่ะอันอ่ะปุกกี้ใส่เงินนะฮะ เอาเงินใส่แน่
เออเอา
อันนี้ก็คือ
ใส่ใส่
อย่ามาพี่อย่าพี่ ใส่ข้าวพยา
เอาเอาดีๆได้พอดีหัวเลย
เอาดี
อย่ายิ้มอย่ายิ้มนะจริงจังนะอยากงานตัวนี้มันสำคัญนะ
เออ
ต้องเลย
เออดีๆลูกเออใส่ข้าวพยาก่อน
เออ อืม
ให้กดขี้นี่กดเข่า
เอาผูกดีๆผูกดีๆลูกให้มันจบลูก
ๆเอาดีๆเอาดี
เซอร์บ่ให้
เออไม่สู้ให้ป่วยให้สุขภาพแข็งแรง
ให้เศร้าไวๆเด้อ
เซอร์บ่ให้ป่วย
อืม
เซาไว
อืมมันไปเศร้า
นี่นี่ก็จับเส้น
ร้านไปเที่ยว
สิ่งบ่ดี
สายละ
ไปเศร้าไป
มันถิ่มในปีเก่า
ไปสิพาจะเมื่อสวนสโลโลดไปเศร้าเด้อ
เออดีเออดีดี
ๆเสื้อไปแผ่นสิบหม้อ
อืมไปเป็นจิมหมอเอา
อ้าวไผกับผูกให้เบิดแล้วบัดนี้
นี่
เออ
เศร้า
ยังนี่ยังนี่
เดี๋ยวลุงใส่เศร้า
ยังบ่ไอ้
มา
แหน่
นี่เอ้า
แสนนี่มามาแสนนี่
พะเนี่ย
โอ้ยเจ้าก็อยากผูกอีกเอ้ย
โอ้ย โอ้ยคนงามคนงามมาเนี่ย
คือขนาดเลย
เอาใส่มือเอาใส่มือเอาใส่มือเอาใส่
จะมาคือแท้จับ
เดี๋ยวป่วย
มือ
ไป
ผมเดียวผมไป
โอ้ยผูกให้
พี่เอาเดี๋ยวของ
พี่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 
เอาใส่มือใส่มือ
พี่พี่โอ
เออ
เดี๋ยวหาพอเลยที่ผีเดี๋ยวหาพอ
พี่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 นะ
จะมาคือแท้จับไปจะมาคือแท้
นะผู้เศร้าเด้อผู้เศร้าเด้อผู้ยังไงสุดสีแดงผู้ใด
มาผูกไหมยาย
เอ๊ะดี
นี่
ยายผูก
อุ้มแม่อลิง
ญาติกันอยู่เนอนนี่เนาะ
อุ้มแม่
ว่าว่ามึงเอาบ่คือบ่เห็น
นอน
ไผไปปลุก
อุ้มแม่
เบิ่งยังไงมันตื่น
นะ อลิงอุ้มแม่อลิง
ให้ลูกไผ่ผูกให้
เขาเด้อคนในพอ อีช่วงให้เศร้าได้พะเนี้ย ตกไปน้ำปีเก่าปีใหม่อะ เดือนใหม่เนาะ
สุขภาพแข็งแรง
ให้เศร้าโลด
นี่แหละทุกคนเอ้ยปุกกี้เอิ้นมากับเวียกผูกแขนหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าเฮ็ดแต่ครอบครัวตัวเองนี่แหละหน่อยหนึงผูกแขนเล็กน้อย
นี่ก็ผูแม่นี่เจ้ากะ
ลูกหลานก็ผูกให้เนาะให้ช่วงให้เช้าหั่นแหละบัดนี้เนาะ
นี่ นี่ก็นั่งกลาง
สำคัญก็ต้องขอบใจหลายๆเด้อขอบใจน้องชายอยู่ อยู่ทางฝรั่งอยู่ทางฝรั่งเนาะ เพิ่นฝากมาเพื่อนี่ก็สิซื้อยาให้เพิ่นนี่แหละเนาะ
จงไว้ไปมัด
ได้
ไปนั่นไปนี่
เงินกีบก็ได้ประมาณอยู่สิบปลายล้านเนาะทุกคนเนาะถืออยู่สอง สองหมื่นบาทว่ากี้ สองหมื่นบาทเนาะไปแลกเป็นเงินกีบมาแล้วเนาะก็
สองหมื่นก็สิบเท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองล้านเนาะประมาณสิบสองล้านปลายหน่อยหนึงนี่แหละ
ตื่นเอง
ขอบใจหลายๆเด้อน้องชายเด้อขอให้น้องชาย จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ จักสิขอบใจจั่งใดเนาะแบบมันตื้นตันใจแฮงเนาะทุกคนเนาะมัน
รถขนาดนี้
เฮาก็ ตอนนั้นเฮาก็ได้หั้นนะนี่ก็ได้อีกหั้นนะก็ต้องขอบใจหลายๆเนาะ
อืม
นะสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ได้นี่มันก็เยินยาวเลย
นี่
นี่ น่า
นี่นางเอกคือถ่ายนางเอก
นางเอกเอ้ย
ตะกงมันที่หน้าบูดเลยอยู่
โอ้ย
ตื่นนอน
อ้าวทุกคนเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะ
เปิดจุยำอีสัง
บ่มีหยังหลาย
กินข้าวบ่
นี่ก็
นะ
เรียบบ่ตัวนี้เอ้า
พอก็ดีใจแล้วบัดนี้เนาะให้เจ้าเศร้าเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เท่าน้ำปีเก่าแล้ว
อืมตกไปในปีเก่าแล้วมื้ออื่นมื้อหื้อเนี่ยปีใหม่เนาะ
มือละ
ไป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 หาเกี่ยมบอลสิเฮาสิเข้าดาวที่เฮาบัดนี้
โด
พอก็เศร้าเลยไปไปไปอัดอัดเพื่องไว้
ไป
อ่ะทุกคนเอาไปติดตามในคลิปตัวใหม่เด้อทุกคนเด้อ
ไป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 
ไปหาเห็ดบอลเข้าดาวก่อน
พอมาได้เบิ่งเทื่อพอพอมาได้ผูกแขนในมือมืออื่นแล้วก็ลุกละแล้วก็ไปเข้าดาวก็มา
อืมว่าบ่ได้เนาะ
เอามาได้เด้อ
คอยเช่าเทือละน้อยฮะแล้ว
เออ ดิ้งเห็น
อุ้ม
ให้น้องอุ้มแม่ดิ้งหน่อยนึง
เงินนี่บ่มีบอลไหวบ่นี่เอาบ่มีบอลไหวบ่ไหวนำข่อยเด้อ
เอ้ยไม่ได้นะ
ดิ้งดิ้งอุ้มนี่ดิ้ง
บ๊ายบายบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าขอบใจหลายเด้อทุกคนเด้อที่บ่ขามโฆษณาให้บอกเข้ามาเด้อขอบใจขอบใจขอบใจ
ผู้ให้และก็ผู้ส้มทุกทุกคนเด้
เอ
อ
อขอบใจ เอฟ ซี ทุกคน บ๊ายบาย